พี่น้องมาย่างเลาะเบิ่งข้าว มาฮอดนี่ละนกไก่นาบินพึบๆๆไปพุ้นนะครับ ถ่ายวิดีโอยาวอยู่ บาดพอเบิ่งจากหม่องเพิ่นบินออกนะครับ ไข่ครับ ไข่อยู่ในฮัง ไข่ห้าหน่วย ก็น่าสิเป็นไข่ของนกไก่นาตัวที่บินหนีออกไปนะครับ ย้านปาเลยอยู่นะครับ <laughs> หวังว่าสิบ่ปานะครับ อยู่นี่ อยู่นาบ้านนาทงครับ ข้าวอาทิตย์หว่างหั้นเขียวดีนะครับ อาทิตย์นี้เริ่มออกเขียวอ่อน ออกเหลือง <laughs> ต้องหาแนวมาบำรุงนะครับ ย่างมาอีกหน่อยหนึ่งเป็นฮังหยังละบาด นกหยังละนี่ เพิ่นก็เอาอันน้อยๆมาใส่นะครับ หญ้าน้อยๆมาเกี่ยวมาพันไว้ มีไข่บ่ ตัวนี้บ่มีไข่นะครับ มีแต่ไข่นกไก่นา ว่างั้น